ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX2 นะครับผมกับเกม Ark Survival Evolved นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีการปั๊มอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนจะมืดแล้วนะแป๊บหนึ่ง นอนก่อนแล้วกัน มันมืดนะ โอเค ตื่นเช้ามา เนี่ย ใครแบบมีพรีเมียมนะนี่ มันมาใหม่แล้วนะ นี่ จะให้ปลอกคอมาด้วยใช่ไหม นี่ไง จะให้แอมเมอร์นะครับผม 30 แอมเมอร์ แล้วก็บูปิน ของกีก้านะครับผม แล้วก็ได้โพลิเมอร์มา 100 นะครับผม ซึ่งมันน้อยมากนะครับผมสำหรับโพลิเมอร์นะ โอเค ธนูก็ บอกเลยค่อนข้างจะไม่โหดนะ เก็บไว้ก่อน เอ้ย ที่ผิด โอเค มันให้โพลิเมอร์มาโคตรน้อยนะ เนี่ย ให้มา100นะ ซึ่งมันน้อยมากนะ เดี๋ยวเราจะมาปั๊มกันดีกว่าทุกคน ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่รู้นะ แต่ถ้าผู้เล่นเก่าอาจจะรู้กันแล้วนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะ ตอนนี้ผมก็ปั๊มมา นิดนึงแล้วนะครับผมก็มีอยู่ 3,800 นะครับ สำหรับโพลิเมอร์นะ มันใช้อะไรบ้างนะ ก็คือจะใช้เป็น อันนี้นะครับผมก็คือ นี่นะ หอยทากนะ มันต้องใช้หอยทากด้วย ก็คือน้องๆก็จะได้แบบซีเมนต์ด้วยแล้วก็ หอยทากด้วยในเวลาเดียวกันเลย ไม่ใช่หอยทากแต่ไอ้บ้าเอ้ย ซีเมนต์แล้วก็โพลิเมอร์นะครับผม ก่อน ครั้งก่อนทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าพี่จะทิ้งนะสำหรับ อันนี้นะครับผม ที่พี่ทิ้งเพราะ มันเกะกะนะมันเกะกะนะครับผม แต่วันนี้ก็คือมันมีประโยชน์เลยทุกคน คือตอนแรกพี่ยังไม่ได้ปั๊มไงมันเกะกะนะ ตอนนี้คือมันมีประโยชน์สำหรับเราแล้ว พี่ก็ไปจับเพิ่มมาแล้วนะ สำหรับ ไอ้พวกนี้นะหอยทากเราก็จับเพิ่มมาเป็น5ตัวนะ ก็คือมันเยอะกว่าเดิมอ่ะ โอเคมา ใครอยากได้เยอะเหมือนพี่ก็ต้องเวล80นะ เพราะเราจะทำแบบเตาหลอมเหล็กได้นะ มันให้เยอะนะสำหรับเตาหลอมเหล็กแล้วก็ต้องมีทรัพยากรเยอะด้วยนะ นี่ใส่ไปเลยนะ นี่นะครับผม เนี่ยในช่องของเราเห็นปะ มันจะเป็นพวกอันนี้หมดเลยนะมันจะไม่มีโพลิเมอร์อยู่ในนี้เลยนะเราก็ใส่อันนี้ก็คือทดแทนนะ ง่ายปะแล้วก็เราก็ craft มาเป็น เตาหลอมเหล็กนะครับผม นี่พอ craft มาแล้วปุ๊บ เราก็เอาออกมานะ แล้วก็นี่ ก็เอามาวางนะ โอเค พอวางเสร็จปุ๊บใช่ไหม ปิดก่อนเปลืองน้ำมันนะ แล้วก็ไปปั๊มมาต่อทุกคน เดี๋ยวจะขอเอา ซีเมนต์ไปเก็บแป๊บหนึ่งเอ้ยตก ซีเมนต์พี่นี่บอกเลยมีเยอะมากนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับผม 2,000 นะ ในนี้ 2,000 ในนี้เท่าไหร่วะ 3,000 นี่เยอะนะมีเยอะบอกเลย ไป ปั๊มกันต่ออีกรอบหนึ่ง แบบได้แบบ2เด้งครับน้องๆ วิธีการปั๊มก็เหมือนเดิมนะนี่ มันก็จะไม่มีนะก็คือ ออกเข้าใหม่นะก่อนออกเนี่ยมาเช็คก่อนนะว่าเราจะ ทำให้มันเรากดติ๊ก Wandering หรือยังนะWandering เรากดติ๊กยังถ้าเรายังไม่ติ๊ก มันก็จะไม่เกิดนะ แต่ถ้าเรากดติ๊กแล้วมันก็จะปั๊มได้แบบยาวๆนะ แต่สำหรับใครที่มี ต้องการแต่ซีเมนต์ก็ ปั๊มแค่นี้นะครับผมแบบมากด เข้าใหม่อย่างเดียวนะครับผม ไม่ต้องแบบ มาทำ โพลิเมอร์อยู่นะ แต่ตอนนี้พี่แบบมาสอนปั๊มไงโพลิเมอร์นะ แต่ใครที่แบบไม่ต้องการก็ทิ้งไปก็ได้นะ เอาแต่ซีเมนต์ก็พอนะครับผม เพราะมัน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะถ้าเราออกเกมเข้าใหม่มันก็ได้ตลอดเวลานะ มันมีเยอะอยู่แล้วนะ อะไรวะนานจังวะ ตอนนี้ร้อนมากนะ โอ้โหนานเกินโอเค ยังไง ทำไมมันนาน นานเกินไปแล้วนะ โอเค จุ๊บ เปิดดิ โอ้ยแป๊บนึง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 เหม็นเข้าไอ้บ้าเอ้ย นี่ไงเราก็ได้เหมือนเดิมนะ นี่ก็เก็บมาเหมือนเดิม ทั้งซีเมนต์ทั้งโพลิเมอร์นะได้เลย สูตรนี้คือ very good นะแบบใครจะสร้างปืนนี่คือ ง่ายมากนะครับผมเพราะปืนมันใช้แบบ โพลิเมอร์ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 นะ ก็แล้วแต่นะครับผม กดไม่ติด <laughs> มันกดไม่ติดเว้ย โอเคอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนตัวนี้ไหม ไม่ใช่วะน่าจะเป็นตัวนี้นะสีมันคล้ายๆกันนะเฮ้ย ตัวนี้ทุกคน โอเคเราก็ได้มาแล้วนะก็ทำเหมือนเดิมนะก็ทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะ นี่ แล้วก็จะมีโพลิเมอร์ใช้กันแบบยาวๆนะแต่มันจะนานนิดนึงนะ ต้องมีเวลานะ จึ๊บ เดี๋ยวกด repair อันนี้ก่อนนะ เพราะเหล็กเราไม่พอนะ นี่แล้วก็ใส่พวกนี้ไปนี่ นี่เราก็ craft มาต่อ เดี๋ยวนี่ เห็นปะแป๊บเดียวเราก็ได้มา400นะ2ครั้งก็400นะ เฮ้ยไม่ใช่400สิ800ทุกคน ตอนนี้ก็ขาดเป็นโพลิเมอร์นะ แต่ใครแบบถ้าไม่มีแบบไม่ถึงเวล80แต่อยากปั๊มก็ ปั๊มได้นะแต่มันปั๊มได้ทีละนิดนะก็ลองไปดูนะ มันมีอยู่ หลายอย่างนะที่มันแบบ craft ด้วยโพลิเมอร์นะก็ไปลองดู เนี่ยแบบอันนี้ก็ได้ไม่ได้วะ เนี่ยตู้เซฟก็ได้60นะ ก็แล้วแต่คนนะที่มันมีโพลิเมอร์อ่ะก็ลองไป craft กันดู เนี่ยตอนนี้พี่ก็มี 4,200 แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ปืนนี้นะนี่ damage 338นะใช้ 7,200 สำหรับโพลิเมอร์นะแล้วก็เหล็ก 4,000 นะครับผมแล้วก็ ซีเมนต์นะ 6,000 นะครับผมเหล็กเราก็มีเยอะนะนี่บอกเลยแต่พี่ก็ยังไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มนะ เดี๋ยวเอามาก่อนเอามาก่อน นี่แป๊บเดียวนะได้มาแล้ว นี่เห็นไหม นี่ 1,200แบบอยู่ในมือเลยนะทุกคน นี่ก็เป็น 4,600 แล้ว วิธีนี้แบบง่ายมากนะทุกคน ก็ลองไปทำกันดูนะทุกคน บอกเลยง่ายสุดๆโพลิเมอร์แบบเรามีเยอะมากนะ ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูไอ้นี่ก่อน พี่สร้างเสร็จแล้วนะ มันก็ยังไม่เสร็จแหละ แต่มันแบบเกือบเสร็จแล้วแหละ นี่ เฮ้ย ค้าง <laughs> เฮ้ย โอเค ค้างเมื่อกี้ เอ้ย ค้างไอ้บ้าเอ้ย เครื่องร้อนมากตอนนี้ เนี่ย แต่เรายังไม่สร้างหลังคานะ เดี๋ยวพี่สร้างหลังคา เนี่ย ตอนนี้ก็กั้นมาเสร็จแล้ว ใช้ทรัพยากรก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับผม แต่มันสวยนะ ตรงนี้ก็ทำเป็นทางขึ้นนะ แต่ยังไม่ได้ทำเลย เนี่ย พี่ก็ใช้เป็นเสาเหล็กหมดเลยนะ ใช้ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะ อาจจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆน้องๆบ้างแหละไม่มากก็น้อยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าผมมีอะไรดีๆ เดี๋ยวพี่จะมาสอนอีกเช่นเคยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ